วิเคราะห์ไลน์อัพรอบรองชนะเลิศ ไทยพบฟิลิปปินส์วอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เดินทางมาถึงรอบสำคัญแล้วกับวอลเลย์บอลหญิงในซีเกมส์ 2023 โดยในรอบรองชนะเลิศนี้ทีมชาติไทยของเราต้องเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกาที่ทีมชาติไทยได้ลองตัวผู้เล่นและระบบทีม นัดนี้ถึงเวลาปล่อยของออกมาให้ได้ชมเรียกน้ำจิ้มก่อนรอบชิงเหรียญทองจะมาถึง ฟอร์มโดยรวมของฟิลิปปินส์ทีมชาติฟิลิปปินส์ในซีเกมครั้งนี้ยังคงเป็นการรวมดาวเด่นของลีกภายในประเทศมาแข่ง ซึ่งปัญหาที่เป็นมาตลอดเลย คือเรื่องของระบบทีมที่ไม่สามารถสร้างความเข้าใจระหว่างตัวผู้เล่นด้วยกันได้ทำให้เกิดการเล่นที่ไม่ไหลลื่น ตัวผู้เล่นเองก็คละส่วนสูงกันมา ยังมีคนตัวสูงในทีมอยู่ ด้านเกมรุกเน้นไปที่บีหลังเป็นส่วนใหญ่ ด้วยประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะมีพอสมควรของไมลีน จึงทำให้เธอกลายเป็นกำลังหลักของทีมในครั้งนี้ ปัญหาใหญ่ของฟิลิปปินส์ชุดนี้เลยก็คือบอลแรก ถ้าบอลแรกมาบอกเลยว่าทีมจะเล่นได้ไหลลื่นสุดๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บอลแรกเริ่มรวน ฟอร์มการเล่นของทีมก็จะเริ่มติดขัดขึ้นไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าถ้าบอลแรกหายก็ถึงขั้นสติแตกกันเลยทีเดียว เห็นได้ชัดจากนัดกับเวียดนามที่มาโดนเสิร์ฟยากๆใส่ ตัวเซตก็เริ่มแก้บอลไม่ได้ ตีกันไม่ตาย จนถึงตีจมบล็อกในที่สุด โดนรันแต้มแซงไปได้ ซึ่งหากไทยไม่สามารถทำลายบอลแรกของฟิลิปปินส์ได้ จนทีมเขามั่นใจในการเล่น บอกได้เลยว่าหืดจับอยู่เหมือนกันฟอร์มโดยรวมของทีมชาติไทย แน่นอนการจัดชุดใหญ่ของไทยในครั้งนี้ ก็เพื่อลองการเล่นใหม่ๆ และสร้างความเข้าใจระหว่างตัวเซตและตัวตี จาก 3 นัดที่ผ่านมาบอกเลยว่ายังเล่นไม่เข้ากันเท่าไหร่นะ ตัวเซตยังจ่ายบอลต่ำไป จนบางครั้งตัวตีเข้าไม่ทัน แต่นี่น่าจะไม่ใช่ฟอร์มปกติของไทย เพราะแต่ละคนเคยเล่นได้ดีกว่านี้ และไม่ใช่กับบอล speed แบบนี้นั่นเอง ในนัดที่ต้องชนะให้เร็วที่สุดแบบนี้ เชื่อว่าโค้ชน่าจะให้กลับมาเล่นในแบบที่แต่ละคนถนัดเพื่อปิดเกมให้ได้เร็วที่สุดนั่นเอง เราลองมาวางไลน์อัพของไทยในนัดนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวเซตสิริมามานกิจ เนื่องจากต้องอาศัยความเข้ากัน และด้วยสภาพร่างกายจึงควรเป็นเธอลงสนามก่อนโสระยานั่นเอง บีหลัง พิมพิชยากงรำ ตำแหน่งนี้เดากันไม่ยากว่าใครจะเป็นตัวจริงของฟอร์ม ที่แทบจะดีที่สุดในทีมของเธอ หัวเสา อัชราพรคงยศและชัชชุออนโมกศรีสองคนนี้ยังคงต้องลงเพื่อการปรับตัวในสนามก่อนแข่งในนัดชิงนั่นเอง บอลเร็ว หัตถยาบำรุงสุขและทัดดาวนึกแจ้ง ต้องเอาของหนักลงก่อน ด้วยหน้าบล็อกของทั้งสองคนนี้น่าจะกดฟิลิปปินส์ได้อยู่เหล่าตัวหลักในสนามนี้ใช่ว่าจะต้องลงเต็มทุกเซต แต่ควรเอาลงก่อนเพื่อดึงโมเมนตัมมาอยู่ที่ทีมชาติไทยนั่นเอง หากเล่นได้ดีตามแผนหรือความต้องการพอแล้วกับการลองตัวจริง โค้ชเอง ก็น่าจะเปลี่ยนเหล่าตัวสำรองลงมาในช่วงท้ายเซตหรือเซตหลังๆนั่นเอง โดยคนที่มีโอกาสลงสนามมากที่สุดคงเป็นโสรยาพรหมล่ากับธนชาสุขสดในการเปลี่ยนหน้า 3 และวิมลรัตน์ธนพันธ์หากโค้ชจะพักบอลเร็วตัวหลักนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก UGC TrueID.net อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ